Bonjour à tous สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน Harry Potter ค่ะ ในบทนี้นะคะจะเป็นบทที่ 6 chapitre 6 คราวนี้เนี่ยแพลจะมาต่อนะคะ ก่อนจะต่อเนี่ยแพลจะพูดถึงความเดิมตอนที่แล้ว le chapitre précédent ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยจะเป็นฉากที่ Harry Potter กับ Hagrid เขาไปซื้อ un balai volant กับ une baguette ใช่ไหม คือไม้กายสิทธิ์กับไอ้ไม้กวาดบินได้อะนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อเป็นบทที่ 6 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ดูหัวข้อเลยนะคะ มาดูไปตามๆกันเลย หัวข้อก็คือ rendez-vous rendez-vous แปลว่า meeting ก็คือการพบนัดหมายนะคะ sur ที่ไหน sur la voie 9 3 sur 4 อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นการทับเนี่ย เราจะพูดว่า 3 แล้วก็ sur 4 ก็คือนัดพบที่ la voie จริงๆ มันแปลว่าเส้นทางนะคะ ทางหมายเลข 9 แต่อันนี้เราจะแปลเป็นชานชาลา 9 เศษ3ส่วน4ละกัน Rendez-vous sur la voie 9 3 sur 4 การนัดพบที่ชานชาลาหมายเลข 9 เศษ3ส่วน4มาเริ่มต้นกันเลย Le 1er septembre Le 1er septembre วันที่ 1 กันยายน จะเป็นวันเปิดภาคเรียนนะคะของฝั่งยุโรปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของอังกฤษฝรั่งเศสก็ประมาณนี้นะคะ 1 กันยายนเนี่ยเดือน 9 Harry demande à son oncle de l'amener à Londres. Harry เนี่ยก็ได้ขอให้ ขออะไรกับใครนะคะ Demander à quelqu'un de faire quelque chose ขอให้ใครทำอะไรให้ เป็นโครงสร้างนะคะ ขอให้ใครทำอะไรให้ ในที่นี้นะคะก็อารีเนี่ยขอให้คุณลุงของเขา amener amener เนี่ยก็คือการนำพามานะคะ พาใคร พาตัว L ตัวนี้ก็คืออารีนั่นแหละ พาแฮร์รี่เนี่ยมาที่ไหน à Londres London London อีกแล้ว <laughs> นะคะ ที่ไหน à la gare ค่ะ ที่สถานีรถไฟที่ชื่อว่า King's Cross นะคะ King Cross pour partir à Poudlard ค่ะ เพื่อที่จะออกเดินทางไปที่โรงเรียนฮอกวอตส์นั่นเอง Poudlard ค่ะ Je dois prendre le train à 11 heures sur la voie 9 3 sur 4 ผมต้องไปขึ้นรถไฟการใช้ยานพาหนะนะคะ ใช้ verbe prendre prendre le train ไปขึ้นรถไฟ เวลาตอน 11 นาฬิกาที่ชานชาลา 9 เศษ3ส่วน4 La voie 9 3 sur 4 ça n'existe pas.
Répond Vernon. อะไร ชานชาลา9เศษ3ส่วน4มันไม่มีอยู่จริงหรอก คุณลุงแวร์นงได้ตอบ C'est écrit sur mon billet. แต่ว่ามันเขียนไว้บนตั๋วของผมนะนะคะ C'est écrit ก็คือมันเขียนเอาไว้ sur mon billet บนตั๋วของผม อันนี้อารีเป็นคนพูด Ils sont tous fous dit Vernon. คุณลุงแวร์นงก็พูดว่า โอ้ย พวกเขาอะบ้านะคะ ก็คือพวกเขาก็คือหมายถึงว่าพวกเวทมนต์อะไรทั้งหลายนะคะ tous fous fous ก็คือบ้า พวกเขาทั้งหมดอะมันบ้ากันหมดเลย <laughs> Vernon amène Harry. Vernon เนี่ยก็ได้นำพาแฮร์รี่มา Et il est très content de le voir partir. แล้วเขาในที่นี้ก็คือคุณลุงแวร์นงเนี่ยก็ได้ content content ก็คือดีใจพอใจ ดีใจที่แบบได้เห็นทำไม le voir เห็น le ในที่นี้ก็คืออารีได้เห็นแฮร์รี่ทำไม partir จากไปนะคะ พอใจไปไปสักที Dans la gare ค่ะ ในสถานีรถไฟ Harry cherche la voie 9 3 sur 4. Harry เนี่ยก็ได้หาชานชาลาหมายเลข9เศษ3ส่วน4 Mais แต่ว่า elle n'existe pas แต่ว่ามันไม่มีอยู่จริง elle ในที่นี้แทนที่ด้วย la voie ก็คือทางเส้นทางชานชาลาหมายเลข9เศษ3ส่วน4เนี่ย มันไม่มีอ่ะ ไม่เห็นเจอเลย Heureusement heureusement เนี่ย มันแปลว่า luckily โชคดีหน่อย Il voit เขาได้เห็น เขาในที่นี้ก็ยังพูดถึงแฮร์รี่อยู่นะคะ Il voit une famille. เขาก็ได้เห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง Ils sont tous roux. พวกเขาก็คือจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะคะ พวกเขาทั้งหมดเนี่ย tous roux การใช้ verbe être แล้วก็บอกสีอย่างเงี้ย roux ตัวนี้บ่งบอกถึงผมสีแบบ ginger head ก็คือหัวแดง เราจะไม่ใช้คำว่า rouge กับผมนะคะ เราจะใช้ roux ผมแบบหัวแดงเลย et pousse pousse มาจาก verbe pousser pousser เนี่ยแปลว่างอกขึ้นมาก็ได้ หรือแปลว่าผลักก็ได้นะคะ pousser อยู่ที่บริบทด้วยเขาทำไม pousse beaucoup de valises น่าจะเข็นนะ เออ คงไม่แบบมีงอกอะไรออกมา แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็แบบเข็นแบบจำนวนเยอะมากเลย valise แปลว่ากระเป๋าเดินทาง Ils ont พวกเขามี comme lui เหมือนใคร comme lui lui ในที่นี้นะคะ ก็คืออารีเหมือนแฮร์รี่เลย มีอะไร Ils ont des cages ก็คือกรงนกนะคะ เฮ้ย พวกเขามีกรงนกหลายกรงเลย avec des hiboux avec des hiboux กับนกฮูกนะคะ เขามีกรงนกที่ซึ่งมีนกฮูกอยู่ในนั้น des hiboux เราจะไม่เชื่อมเสียงตรงนี้เพราะว่าตัว h hibou ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น h aspiré นะคะ h aspiré ก็คือเป็น h ที่ไม่ต้องเชื่อมเสียงกับคำนำหน้าคำนาม แต่ h ที่มันเชื่อมเสียงเนี่ยกับคำนำหน้าคำนามเราจะเรียกว่า H muet H muet Et ils parlent de Moldu แล้วพวกเขาก็คือครอบครัวเนี้ยที่หัวแดงเนี่ยเขาพูดถึง Moldu จากบทก่อนๆนะคะ Moldu ก็คือเลือดสีโคลน ผู้คนที่ไม่มีเวทมนต์นั่นเอง Ce sont des sorciers, se dit Harry. พวกเขาเป็นพ่อมด แฮร์รี่ได้พูดกับตัวเองนะคะ se dit. Ils doivent connaître la voie 9 3 sur 4. พวกเขาต้องรู้จักชานชาลาหมายเลข9เศษ3ส่วน4แน่ ๆ เลย Il leur demande de l'aide. เขาก็ได้ทำไมเขาในที่นี้ก็คือแฮร์รี่ละ แฮร์รี่เนี่ยได้ถามใคร ถามพวกเขาก็คือครอบครัวของพวกคนหัวแดงพวกนี้เนี่ยในการขออะไร de l'aide ขอความช่วยเหลือนั่นเอง แฮร์รี่ก็ได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนกลุ่มนี้นะคะ C'est la famille Weasley. นี่ก็คือครอบครัวเวสลีย์นั่นเอง การขยายความบอกทุกครั้งนะคะ ใส่ deux points แปลว่าเป็นการขยายความที่อยู่ข้างหน้า Ron อ่านว่า Ron เลย Ron est un garçon. Ron เนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย qui a l'âge de Harry เป็นเด็กผู้ชายที่ซึ่งมีอายุพอๆกับแฮร์รี่เลย Ron rentre aussi au collège Poudlard cette année. รอนเนี่ยนะก็ได้ rentrer คือเข้าไปที่ไหน เข้าไปด้วยเหมือนกันนะคะ aussi แปลว่าด้วยเหมือนกัน เข้าไปที่วิทยาลัยปูลาก็คือเข้าไปโรงเรียนฮอกวอตส์เหมือนกัน cette année cette année ก็คือปีนี้ Ron a deux grands frères jumeaux. Ron เนี่ยนะมีพี่ชายฝาแฝดสองคน Fred et George ชื่อ Fred กับ George Les Weasley voient la cicatrice de Harry. ครอบครัวของเวสลีย์เนี่ยนะได้เห็น voir ในที่นี้ก็มาจาก verbe voir นะคะที่แปลว่าเห็น La cicatrice la cicatrice แปลว่า แผลเป็นแผลเป็นของแฮร์รี่นะคะก็พูดขึ้นมาว่า Tu es Harry Potter. นายคือ Harry Potter นี่ Harry rougit rougit นะคะ มาจาก verbe rougir ค่ะ ที่แปลว่า แก้มแดง แฮร์รี่ก็หน้าแดงขึ้นมาเลย อุ๊ย รู้จักฉันด้วย Il montre à Harry la voie 9 3 sur 4. พวกเขาก็คือครอบครัวเวสลีย์เนี่ย ได้ montrer แปลว่าแสดงให้เห็นนะคะ โชว์ให้ดู โชว์ให้แฮร์รี่ดู โชว์อะไรคะ la voie ชานชาลาหมายเลข9เศษ3ส่วน4เนี่ย qui est cachée ที่ซึ่งซ่อนอยู่ et qu'on ne trouve que par magie และพวกเราก็ ne que แปลว่าเพียงเท่านั้นจะพบ และพวกเราก็พบได้ด้วยเวทมนต์เท่านั้น ก็คือว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องใช้เวทมนต์เท่านั้น ถึงจะมองเห็นชานชาลา9เศษ3ส่วน4นะคะ Là ที่นี่นี่เองเนี่ยนะ Le train Poudlard Express รถไฟด่วนที่ไปไหน Poudlard โรงเรียนฮอกวอตส์เนี่ย Attend les élèves de l'école de sorcellerie ก็ได้รอนะคะ attend รอคอย ได้รอคอยนักเรียนของโรงเรียนเวทมนต์ก็คือรถคันนี้รอทุกคนนักเรียนทุกคนที่จะไปโรงเรียนฮอกวอตส์นั่นเอง Poudlard Dans le train ในรถไฟขบวนนี้เนี่ยนะ Harry s'installe avec Ron Harry ก็ได้คำว่า s'installer แปลว่าปักหลักก็คือเหมือนมานั่งปักหลักนั่นเองอยู่กับรอนนะคะได้นั่งกับรอน Ils deviennent amis พวกเขาก็ได้กลายเป็นเพื่อนกัน Devient มาจาก verbe devenir แปลว่ากลายเป็น Ils mangent des bonbons พวกเขาก็คือทั้งรอนแล้วก็อารีรอนและแฮร์รี่นะคะก็ได้กิน des bonbons ลูกอม des bonbons magiques เป็นลูกอมเวทมนต์ด้วย avec plein de goûts bizarres ค่ะด้วย plein de แปลว่า plenty of เต็มไปด้วยรสชาตินะคะ goût รสชาติที่ bizarre แปลกประหลาดมากเลย เขาก็ขยายความว่ารสชาติแปลกประหลาดยังไง Des dragées surprise dragées เนี่ยคือก้อนน้ำตาลเคลือบนะคะ เป็นลูกอมที่เหมือน jelly beans ที่มันเป็นน้ำตาลอะแล้วก็แบบเป็นก้อนๆแล้วก็เคลือบน้ำตาลอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่า parfois elles ont un goût บางครั้งเนี่ยพวกมันในที่นี้แทนที่ด้วย dragée นะคะเป็นคำนามเพศหญิงพหูพจน์ พวกมันก็มีรสชาติแบบยังไง délicieux อร่อยบางครั้งก็รสชาติอร่อยนะคะ มีรสอะไรบ้าง chocolat ช็อกโกแลต menthe mint ou orange หรือไม่ก็เป็นรสส้ม Mais parfois elles ont un goût horrible แต่บางครั้งเนี่ยพวกมันก็มีรสชาติแบบโอ้โหแย่มากเลยนะคะ horrible comme เหมือนกับรสชาติแย่เหมือนกับอะไร épinards ou viande เหมือนกับผักโขมหรือไม่ก็เป็นเนื้อสัตว์นะคะRon explique qu'à Poudlard il y a quatre maisons รอนเนี่ยนะก็ได้อธิบายว่าที่โรงเรียนฮอกวอตส์เนี่ยมันมี il y a นะคะมันมี quatre maisons มีบ้านสี่บ้าน อันนี้แพลเขียนเอาไว้เพราะว่ากลัวลืมนะคะ ชื่อแบบภาษาไทยมีบ้านสี่บ้านด้วยกัน Et que les élèves vont dans ces quatre maisons selon leur personnalité นักเรียนเนี่ยจะต้องเข้าไปในบ้านสี่บ้านนี้ ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องเข้าไปสี่บ้านนี้เนี่ยตามลักษณะนิสัยของแต่ละคนมีอะไรบ้างสี่บ้านที่ว่านะคะ Gryffondor Gryffindor นั่นเอง Poufsouffle ก็คือ Hufflepuff Serpentard มาจาก serpent ที่แปลว่างูนะคะ ก็คือ Slytherin แล้วก็มี Serdaigle ก็เป็น Ravenclaw เขาก็บอกว่า les courageux vont à Gryffindor ค่ะ สำหรับพวกคนที่กล้าหาญเนี่ยนะ ก็จะไปอยู่ที่บ้านของ Gryffindor Les intelligents vont à Serdaigle สำหรับคนที่ฉลาดเฉลียวฉลาดเนี่ย ก็ไปอยู่ที่ Ravenclaw เลย Les gentils vont à Poufsouffle ส่วนคนที่ใจดีนะคะ แบบนิสัยดีใจดีนะคะ ไปที่ Hufflepuff Les rusés vont à Serpentard ค่ะ ส่วนคนที่มีนิสัยเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมนะคะ ไปสลิธีรินเลย เก่งแต่ว่าเล่ห์เหลี่ยมอะฉลาดแกมโกง เออ ใช่ Ron espère qu'il ira à Gryffondor. รอนเนี่ยนะ รอนก็หวังว่า ira ในที่นี้มาจาก verbe aller แต่อยู่ในตองของ futur simple ก็คืออนาคต หวังว่าเขาเนี่ยจะอยู่ที่บ้านของกริฟฟินดอร์นะ comme ses frères เหมือนกับพวกพี่ชายของเขา Il espère qu'il n'ira pas à Serpentard. เขาเนี่ยก็คือรอนนะคะกำลังพูดถึงรงอยู่เนี่ย เขาก็ได้หวังว่าเขาจะไม่ได้ไปอยู่บ้าน Serpentard ก็คือบ้านสลิธีริน เพราะว่าอะไรเขาก็ขยายความว่า Voldemort vous savez qui คนที่คุณก็รู้ว่าคือใครใช่ไหม Voldemort était ในที่นี้นะคะเป็น verbe être ซึ่งอยู่ใน temps l'imparfait ก็คือเป็นอดีต ในสมัยก่อนเนี่ย Voldemort เนี่ยก็ได้อยู่ใน dans cette maison ก็คือบ้านของ Slytherin quand il était jeune เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กๆอยู่วัยรุ่นนะคะ jeune แปลว่ายังหนุ่มสาวอ่ะ นั่นก็หมายความว่าVoldemort เนี่ยก็เคยอยู่ในโรงเรียนปูลามาก่อนใช่ไหมแล้วก็อยู่ในบ้านของสลิธีรินด้วยรงก็เลยบอกว่าฉันไม่อยากอยู่บ้านเดียวกับ vous savez qui คนที่คุณก็รู้ว่าใคร Dans le train ในรถไฟ Harry rencontre aussi une fille. Harry ก็ได้พบกับนะคะ rencontrer rencontrer แปลว่าพบ แต่ raconter แปลว่าเล่า เล่าเรื่อง อย่าจำสลับกันนะ หลายคนจำสลับกันนะคะ raconter แปลว่าเล่าเรื่อง rencontrer แปลว่าพบแฮร์รี่ก็ได้พบกับใคร เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง avec les cheveux ébouriffés กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ซึ่งมีผมยุ่งเหยิงนะคะ ébouriffé เป็น adjective แปลว่าโอ้โหรุงรังเลยยุ่งเหยิงเลย et de grandes dents แล้วก็มีฟันใหญ่ด้วย Elle s'appelle Hermione. หล่อนชื่อว่า Hermione นะคะ Hermione. Harry et Ron ne l'aiment pas beaucoup. Harry กับ Ron เนี่ยนะ ก็ไม่ได้ชอบหล่อนเท่าไหร่หรอก ตัว elle ตัวนี้นะคะก็คือมาจาก La นะคะ แต่ว่าลดรูป มันลดรูปเพราะว่ามันตามด้วยคำกริยาที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ในที่นี้ก็คือเป็น Hermione นั่นเอง Hermione Harry กับรอนเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบหล่อนเท่าไหร่หรอก Elle a l'air avoir l'air แปลว่ามีลักษณะนะคะ มีท่าทาง Elle a l'air d'une mademoiselle je sais tout หล่อนเนี่ยมีลักษณะท่าทางเหมือนแบบ หญิงสาว ฉันรู้ทุกสิ่ง je sais tout ก็คือแบบฉันรู้ทุกอย่างนะคะ เลยไม่ชอบ Elle a déjà lu lu ในที่นี้มาจาก verbe lire ที่แปลว่าอ่านหนังสือนะคะ อ่านอะไรก็ได้อันนี้เป็น passé composé ละก็คืออ่านจบหมดละ Elle a déjà lu tous les livres du programme หล่อนเนี่ยก็ได้อ่านหนังสือทุกเล่มเรียบร้อยแล้ว ของอะไร du programme ของหลักสูตรนี้ โอ้โห ยังไม่ทันเริ่มเรียนเลย อ่านหมดครบทุกเล่มแล้วนะคะ Harry retrouve le garçon peu sympathique Harry เนี่ยก็ได้พบอีกครั้งนะคะ trouver แปลว่าพบ แต่ว่า retrouve re ในที่นี้มันใส่มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แปลว่า เจออีกครั้งหนึ่ง เด็กผู้ชายที่ซึ่งแบบ peu sympathique ดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลย du magasin de Londres ในร้านขายของที่ ในห้างในร้านขายของที่ลอนดอนนะคะ Il a la peau très blanche เขาก็คือพูดถึงผู้ชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยมีผิว la peau แปลว่าผิวหนังนะคะ très blanche ผิวขาวมาก ผิวขาวของฝรั่งเนี่ยหมายความว่าแบบผิวสีซีดนะคะ ขาวแบบซีดเลย Et les cheveux très blonds แล้วก็มีผมที่แบบสีบลอนด์มากๆเลย แบบบลอนด์สว่างเลยนะคะ Il est prétentieux Il est prétentieux แปลว่ามีลักษณะท่าทางแบบโอ้อวดคุยโม้นะคะขี้โม้ Et il n'aime pas les moldus แล้วเขาก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ไม่ชอบ กลุ่มคนที่เป็นเลือดสีโคลน Il s'appelle Draco Malfoy อันนี้ถ้าอ่านแบบฝรั่งเศสนะคะ Draco Malfoy Draco Malfoy นั่นเอง Nous arrivons à Poudlard dans 5 minutes dit Hermione. เดี๋ยวพวกเราจะถึงที่โรงเรียนฮอกวอตส์ในอีก 5 นาทีนะ Dehors il fait nuit. ข้างนอกเนี่ยมันมืดมากเลย Tous les élèves mettent leur robe de sorcier. นักเรียนทุกๆคนก็ได้สวมใส่ชุดคลุมอะไรชุดพ่อมดแม่มดของพวกเขา Quand le train s'arrête เมื่อรถไฟได้หยุดขบวนลง Ils descendent พวกเขาก็ได้ลงมาจากรถไฟ Les élèves de première année, suivez-moi. Salut Harry, ça va?
นักเรียนชั้นปีที่ 1 ตามผมมาเลย อ้าว สวัสดีแฮร์รี่ Ça va สบายดีไหม C'est Hagrid เสียงนี้ก็คือ Hagrid นั่นเอง Tous les élèves de première année montent sur des petits bateaux pour traverser un lac. นักเรียนชั้นปีหนึ่งทุกๆคนนะคะ ก็ได้ขึ้นไปบนเรือลำเล็กๆ pour traverser เพื่อที่จะข้ามข้ามอะไร un lac ก็คือเป็นทะเลสาบ De l'autre côté du lac อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบเนี่ย il voit un château immense พวกเขาก็คือพวกนักเรียนทุกคนเนี่ย ก็ได้เห็น un château แปลว่าปราสาทนะคะ แปลว่าพระราชวังก็ได้ แต่ในที่นี้แปลว่าปราสาท immense ใหญ่เบ้อเร่อเลย C'est Poudlard มันก็คือโรงเรียนเวทมนต์ฮอกวอตส์นั่นเอง จบแค่นี้นะคะ Chapitre 6 จบไปแล้ว อ่ะเป็นยังไงบ้างบทที่ 6 นะคะ หวังว่าทุกๆคนจะชอบ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ แพลเห็นคอมเมนต์มีคนแนะนำให้แพลทำเป็นหนังสือเสียงนะคะ ก็คือใส่ลงใน Spotify ใช่ไหมจะได้แบบฟังแต่เสียง อันนี้เนี่ยแพลก็อาจจะต้องไปอ่านใหม่ แต่คราวนี้จะไม่ได้แปลแบบว่าละเอียดใส่เรื่อง grammar เข้าไปนะคะ เป็นความคิดที่ดีมาก ขอบคุณที่แนะนำนะคะ แพลก็คิดว่าเออมันก็น่าทำอยู่ ถ้าหากว่าใครมีอะไรแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกแพรวได้เลยเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ Au revoir สวัสดีค่ะ